โอ้โดนต่อตาวันนี้ผมนะ โอ้เขาเบาตาสุดยอด สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาเลาะหามิ้มเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับไม้นี่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็กลับมาหาไม้ป่าไผ่ริมห้วยคือเก่าพี่น้อง <laughs> หลังจาก 2-3 คลิปที่ผ่านมานี่ไปหา แต่นัก หาแต่ปลาโคกพี่น้องโดนปลาโคกก็โดนไฟเผาหลายเลยพี่น้องเอ้ยโอ้บ่เข้าทานเลยพี่น้องเอ้ยเลยหนีครับมาหาตามห้วยตามหนองตามป่าไผ่เนาะพี่น้องไปเบิ่งครับว่าจะมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะไปรุ่นไปเบิ่งกันพี่น้องเป็นการล่าหาน้ำผึ้งเดือน5ครับผมไปครับ ครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่น จอดมอไซค์ไปตรงต้นตาลนี่พี่น้อง ย่างมานำทางเลยพี่น้อง เขามาเบิ่งกอไผ่กอนี่เจอพี่น้องกอนี้น้อยนะฮังเบิ่มเลยพี่น้องนี่ครับนี่ครับ โอ้ อยู่ใกล้ๆเองพี่น้องจอดปุ๊บเจอปั๊บเลยพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ครับจอดมอไซค์ไปนี่พี่น้อง ย่างมานำทางก่อนถึงห้วยนี้หน่อยนี่ เขาป่าไผ่นี่หน่อยนี่พี่น้องเจอเราลังแรกพี่น้อง นี่ครับผม โอ้เห็นบ่พี่น้องข้างในเลยพี่น้อง นี่กำลังแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผมไปตัดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หางเบิ่มเลยพี่น้อง อู้ตัวหางมันติดค้อนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะตัดเอาแต่หัวน้ำนะพี่น้องเนาะเอาหางมันไว้พี่น้องนี่ครับ ไปครับผมตัดครับ พี่น้อง อู้ แจ่มเลยพี่น้องเอ้ย ครับ อู้หัวน้ำแตกเลยพี่น้องเอ้ย น่าเสียดาย กิ่งไหลพี่น้อง เอาครับผมเก็บครับ น้องดูกันพี่น้องบินตอมเลยพี่น้องเลยครับ <laughs> หัวน้ำจะแตกเลยพี่น้องขอเก็บกันด้วยพี่น้องเด้อดูครับอ่ะล้างประเดิมล้างแรกครับผมอู้พี่น้อง ประมาทพี่น้องเปิด <laughs> ขนาดว่าเอาหางเก็บเรียบร้อยเลยไม่ยางออกมาแล้วเงี้ยมาเก็บของพี่น้อง อู้บินเข้ามาเข้าเบ้าตาเลยพี่น้องโอ้ตาบวมเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใส่นอที่นี่เหล็กไหนมองไม่เห็นเลย คักแท้ฮะ อุ้ยเจ็บเลยพี่น้องเอ้ยแสบเลย อู้คักแท้ <laughs> เข้าเบ้าตาเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยนะฮะ โอ้ เซ็งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าไปแม่นึงพี่น้อง โดนมือไปสองแม่อู้คือหายแต่พี่น้องมิมเนี่ยฮะฝนก็บ่ตกแล้วเหรอพี่น้อง โอ้ช่วงนี้มาเล็กไหนแถพี่น้อง เออเขาเบาตาเลย พี่น้องหาต่อครับโอ้เจ็บเลย ว้าย โอ้ยครั้งแรกก็โดนเลยพี่น้องเอ้ย อู้แสบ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 ไปครับผม เจอครั้งที่สองเลยพี่น้องนี่ครับ แต่ว่าครั้งหน่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ครั้งนี้ก็ยังไม่ทันเอาดอกพี่น้องมันครั้งหน่อย อยู่กลางกอไผ่เลยพี่น้องเอาบ่คุ้ม <laughs> ใส่เวลาเจาะแน่นอนพี่น้องไปครับผม เดินต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องเราไปหาไม้น้ำหุ่นต่อนะพี่น้องเนาะไปครับ โอ้ยนั่งพักกินน้ำอยู่ดีๆ เม็ดม่วง ม่วงหุ่นมีมาพันโดนกับไส้หัวพี่น้องเลยสากหัวไปหน่อยเดียว <laughs> จะดกแท้ <laughs> ผักใต้ต้นบักม่วงหิมพานต์พี่น้อง <laughs> กินน้ำอยู่โลนปุ๊บกับโดนหัว โอ้จะนะเอาไปคั่วกินเนาะ เจออีกหลังแล้วพี่น้องนี่ครับทั้งหน่อยพี่น้อง แต่เริ่มแตกโตแล้วพี่น้องเพราะว่ามันล้มหนุ่มจักรประทินอยู่เหนือล้มพี่น้องต้องเข้าด้านนี้พี่น้องเข้าด้านนู้นไม่ได้พี่น้อง แต่จุดธูปจักหน่อยด้วยพี่น้องเนาะ ไปล้มค่อนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้อง หัวน้ำหวานแบบโอ้สุดแจ่มเลยพี่น้องเอ้ยห้างเล็กๆน้ำหวานเต็มเลยพี่น้องไปครับผมตัดครับ นี่ครับผม มันจะเป็นมิมตัวผู้พี่น้องนะครับมันจะทำรังแบบตัวผู้นะฮะหยอดข้างล่างเลยพี่น้อง มันจะไม่ค่อยทำรังหลายพี่น้องแต่บางหัวน้ำพี่น้อง โอ้ก่อนโอ้ลุกเลยพี่น้องโอ้โห สุดยอดพี่น้อง ไปครับผมหาต่อครับครั้งที่สองแล้วครับพี่น้องเจ๋ว ครับผมพี่น้อง อีกหลังหนึ่งที่เคยเจอไว้พี่น้องอยู่ในป่าไผ่เนี่ยพี่น้องที่เมื่อนเอาไว้พี่น้องเมื่อยก่อน มาเลยว่าย้อนมาเอาอันนี้ก็เมื่อยกันเลยพี่น้อง โอ้ต้องใส่เวลาเจาะอยู่พี่น้องเด้ออาจจะไม่ได้ ไปถ่ายให้เห็นไกลๆเนาะแบบหางอื่นๆนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศร้อนไหลพี่น้องโทรศัพท์นี่ค่อยแต่จะดับพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนไหล เดี๋ยวไปเอาก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนตัดลงมาพี่น้องครับผม เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เจาะได้เลยพี่น้องอู้เจาะยากเลยพี่น้อง มันอยู่ลึกไหล อู้ เกือบ40 นาทีแล้วพี่น้องยังไม่ทันได้เลยนี่ ว้า พักยกกินน้ำนะพี่น้อง นะพี่น้อง ใส่ธูป3 ดอกพี่น้อง <laughs> อันนี้ดับ2 ดอกจนจะดับแล้วพี่น้องนี่ ยังเจาะยังไม่ทันถึงเลยพี่น้อง <coughs> แล้วพักยกก่อนเดี๋ยวเขาไปเอาพี่น้อง <coughs> อุ้ยเมื่อยไร เอายากเลยพี่น้องเอามิมเนต ก็ไผ่น้ำเนี่ย เป็นน้ำไหลเลยพี่น้อง นู่น เป็นแผลเบิดเลยพี่น้องเลย อู้ ต้องใจเย็นๆพี่น้องเอา มิมในป่าไผ่เนี่ยพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเอาต่อพี่น้องเราพักจากน้อยก่อนนะ เฮ้ยเมื่อย ยอด โอ้มาแล้วพี่น้องนะครับ หัวหน้าบักเอฟเลยพี่น้องเอ้ยแต่หลังขาดพี่น้องเอาลงมายากเลยอู้ แตกไปเลยพี่น้องนะครับ อู้ เสียวครับพี่น้องครั้งที่3แล้วไปหาต่อครับพี่น้องโอ้โห โดนต่อตาแต่เหมือนมันปวดมันหายเลยพี่น้องนะครับ โอ้ โอ้ โอ้โดนตอดตาวันนี้ผมนะ โอ้เขาเบาตาสุดยอดครับพี่น้องหาต่อครับ ครับผมพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็ได้ไป3ครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งสุดท้ายนี่คิดตีไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอะพี่น้องค่อยเจาะเข้าไปได้พี่น้องอู้เอายากเอาเย็นเลยพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนอู้ บ่ไหวบ่ไหวพี่น้อง เราจะเป็น heat stroke อย่างที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นบอกพี่น้อง คันเอาไว้ให้เอาคันบ่ไหวก็อย่าฝืนนะพี่น้องเนาะ ดีห่อน้ำแข็งมานำ โอ้ย น้ำแข็งบดเนาะพี่น้อง โอ้ยฮ้อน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  นะครับ โดนตอดไปแม่นึงนะโดนต่อยเลยมั้งเป็นมวยหรือว่าเสียเหลี่ยมมวยเลยพี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้วมันบินตอมก็ได้สนใจนะว่านวมมันจะมาตอดเนาะเพราะตัดมาแล้วใครตึ๊กเข้าไปโอ้โห ครั้งแรกพี่น้อง โอ้เนี่ยโดนต่อตานี่ในรอบ2 ปีนี่พี่น้องที่เหลือก็ตอดมือตอดไปเลยแต่ต่อตาดิที่ปกติใส่อีโมงแล้วดึงอีโมงขึ้นพี่น้อง โอ้ ปวดตา อากาศก็ร้อนบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโชคเดียวน้ำแข็งมา สุดยอดเลย นั่งกินน้ำเย็นๆกับ น้ำแข็ง
ว้าว
สุดยอด โอ้ มีแห้งครับ ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม ก็เบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางใดก็รอติดตามรับชมครับผม ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ตามล่าหาโอสถจากธรรมชาติคือน้ำผึ้งเดือน5เดือน6พี่น้อง ก็เป็นปีหนึงจะมีครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะที่จะได้หัวน้ำคุณภาพดีจังซี่ก็ต้องรีบหาพี่น้องอากาศร้อน เขาก็ต้องหาแต่เขาก็ต้อง save เจ้าของนำนะพี่น้องเนาะภัยกับ อากาศมันร้อนนี่ก็ระมัดระวังตัวกันนะพี่น้องเนาะคนเป็น heat stroke หลายพี่น้องต้องระมัดระวังครับพี่น้อง ครับผมกับสำหรับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มันๆครับ